สวัสดีค่ะ วันนี้จะพามาชมผักบุ้ง หลังจากที่ว่าปลูกไปประมาณหนึ่งอาทิตย์หรือว่าแก่ๆเกือบอาทิตย์แล้ว เดี๋ยวไปแลกกันนะว่าผักบุ้งหน้าตามันอี งามขึ้นมาเป็นปรือมั่งหรือว่ามันอีขี้เล่ว่าเดิมไปแลกกัน <laughs> น้องมาดูมาดูมาแลผักบุ้งผักบุ้ง นั่นนั่นนั่น ก่อนจะไปแลผักบุ้งดูผักเราก่อน นี่ดอกไม้ แหม กำลังขึ้นไปน้องเออ ไม่รู้อีกนานขนาดไหนเดี๋ยว ปลูกแน่นกันแจกๆไปน้องเออ <laughs> กำลังงามกำลังงาม นี่ดอกไม้ ได้เลยดอกไม้ พาไปดูผักบุ้ง และนี่คือผักบุ้งของเราที่มันแย่งกันขึ้นแน่นไปหมดเลยพี่น้องเอ้ย แน่นแจกๆเลยพี่น้องเอ้ย โอเคได้กินแล้ว ขึ้นแก่ช่องใบเลย ขึ้นใบที่สามที่สี่เมื่อไหร่ได้เด็ด กินกับมาม่าพี่น้องเอ้ย รอกินกับมาม่าอยู่นี่ อืมนี่คือผักบุ้ง ที่ปลูกมาแล้วเกือบหนึ่งอาทิตย์ หรือประมาณอาทิตย์ได้ละไม่ไม่รู้ นี่คือผักบุ้งของเราและนี่คือดอกไม้ที่มันอยู่ในถุง ต้นไม้ถ้าว่าเราปลูกไว้ที่ในเมืองหนาวนี่ถ้าเกิดเราใส่ไว้ในถุงเนี่ยมันจะเก็บความชื้นได้ดีเก็บความร้อนได้ดีเพราะฉะนั้นมันจะงอกขึ้นมาดีกว่าที่เราตั้ง เปิดไว้แบบ Open Air แบบนี้เนาะ เพราะฉะนั้นแนะนำให้ใส่ถุงเอาไว้หรือใส่กลองหรือใส่อะไรที่มีผ้าครอบมันจะได้เก็บความร้อนและก็ความชื้น ทำให้ต้นไม้ขึ้นมาดีนะครับพี่น้อง นี่คือเทคนิคนิดหน่อย มาดู ต้นไม้ของเรา นี่ สังเกต ยังส้มกัน เตรียมพร้อมที่จะกินเลย <laughs> นี่ นี่ มีเท่านี้แหละพี่น้องเอ้ย ยังไม่ได้ไปซื้อดินมาเพิ่มที่เดี๋ยวก็ไปซื้อดินมาเพิ่มแล้วก็แยก พันธุ์ต้นไม้ออกได้หลายกระถางเลย นี่อันนี้ได้เป็นสิบกระถางเป็นยี่สิบกระถางเลยแหละค่ะ มันเยอะแยะกำลัง ใบกำลังอ้วนอวบตอนนี้ งาม งามงามงาม นี่ผักบุ้งของเราใน ไม่นานจะได้กินแล้วพี่น้องเออ ได้กินกับมาม่าแน่นอน งานนี้ เหมาะกับสถานการณ์โควิด เป็นที่สุด มาม่ากับผักบุ้ง โอเค โอเค เดี๋ยวจะให้ดูข้างนอกพี่น้องว่าอากาศมันเปลือข้างนอกตอนนี้ ข้างนอก หิมะยังแจ๊กๆอยู่เลยพี่น้อง อ่า นั่นหลังบ้าน หลังบ้านเริ่มเอา เตาปิ้งย่างมาตั้งไว้แล้วแต่นั่นละหิมะตกกรบไม่แล้วลาว สามารถนั่งปิ้งย่างตากแดดได้แล้วตอนนี้พี่น้องเอ้อ พออากาศดีแดดแรง ถ้าเกิดไม่มีลมไม่มีหิมะก็โอเคได้นั่งข้างนอกปิ้งไฟอุ่นๆ อ่าและนี่ก็คือบรรยากาศด้านนอก ที่เราหวังว่า ซัมเมอร์ จะมาในไม่ช้า <laughs> โอเค ค่ะสำหรับวันนี้ก็แค่นี้นะคะฝากติดตามด้วยสวัสดีค่ะ